สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ Mortgage Pay per Call นะคะ Mortgage Pay per Call คือการกู้เงินซื้อผ่อนบ้าน ซึ่งลูกค้าจะแบ่งเป็นอยู่ สอง กลุ่มคือ หนึ่ง New Mortgage New Mortgage คือลูกค้าที่ต้องการที่จะกู้เงินซื้อบ้าน ผ่อนบ้าน สอง Mortgage Refinance คือลูกค้าที่กู้เงินซื้อบ้านไปแล้ว แต่ต้องการที่จะกู้ใหม่เพื่อที่จะลดดอกเบี้ยให้ต่ำลงค่ะ หลายคนคงทราบว่าเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ธุรกิจของอเมริกาได้พังลงเพราะอสังหาริมทรัพย์ ตลาดซื้อขายบ้านซบเซา และธนาคารปล่อยกู้ยาก หลังจากนั้นรัฐบาลมีนโยบายกระตุ้นต่างๆ นานาเพื่อที่จะช่วยคนที่ประสบปัญหาในการซื้อหรือผ่อนบ้าน ช่วงปีที่ผ่านมาตลาดอสังหาริมทรัพย์ได้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งด้วยดอกเบี้ยที่ต่ำแบบสุดๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน ผู้บริโภคมีกำลังที่จะซื้อบ้านมากขึ้น และต้องการที่จะกู้เงินซื้อบ้านเพิ่มมากขึ้นแบบก้าวกระโดดค่ะ ส่วนคนที่มี mortgage อยู่แล้วด้วยความที่ดอกเบี้ยต่ำจึงเป็นโอกาสดีที่จะ refinance ช่วงนี้จึงเป็นจังหวะที่ดีที่จะทำ mortgage pay per call ค่ะ ค่าตอบแทนจะจ่ายต่อเมื่อลูกค้าอยู่ในสายนานเกินกว่า สอง นาที ไม่ว่าจะตกลงที่จะกู้หรือไม่ก็ตามค่ะ เริ่มต้น promote Mortgage Pay per Call ได้แล้ววันนี้กับ call marketplace dot com ค่ะ